มานี่หนูใส่ชุดขาวรออาจารย์เลยนะ เราจะได้เป็นชุดคู่ไง
คู่อีกแล้ว
ได้ชุดคู่อาจารย์
ไอ้ฝนอีกคนหนึ่งแล้ววะจะจับกูทำผัวอยู่ทุกวันเนี่ย
แล้วอาจารย์ขอโทษนะคะอาจารย์มีเมียไหม
ไม่มีจะมีได้ยังไงกูถือศีลแปด
อาจารย์กระโถนครับ
ถือศีลแปดมีอะไรบ้างคะอาจารย์
อันนี้ของคุณเจนนี่
ถือศีลแปดรักษาพรหมจรรย์
อันนี้ของคุณเจนนี่
โอ้อาจารย์รักษาพรหมจรรย์
รักษาบ้างไหมล่ะ
โอ้อาจารย์ใช้บ่อยมากเลยอาจารย์พรหมจรรย์หนู
แนะนำให้เลิกกับผัว
ไม่ได้ค่ะ
แบ่งให้คนอื่นเข้าไปบ้างอย่ามาเก็บไว้คนเดียวเลย
อ่ะ 10 ล้านใจให้อาจารย์เบียร์เร็วอาจารย์มาแล้ว สวัสดีค่ะไหนเอาอะไรมาบ้างคะ
เดี๋ยวอันนี้เอานี้ให้แจกทีมงานแจกคนที่
นี่อาจารย์เบียร์มาแล้วว้ายว้ายอุ้ย
โรงแรม
นี่ค่ะอาจารย์เบียร์มาแล้ว
สวัสดีจ้าทุกคน
เฮ้ยอาจารย์อย่าเกี้ยวกาดนะหนูกลัวนะ
โอกาสได้อยู่ไหม
ได้หมด อันนี้ของอาจารย์เหรอคะ
อันนี้จะเอามาให้พวกเราอ่ะเอามาให้แจกทีมงานหรือคนที่มาวันนี้
โอ้โห
เผื่อจะกินเนี่ยเอามาให้หมดเลยเอามาให้10 ชุด
โอ้โห
ของที่ขายเนี่ยทั้งหมดหมูอร่อยจะกินกันเลยก็ได้
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียงกัน
วางไว้ตรงไหนนะ
เดี๋ยวเราเรียงกันแล้วตรงนี้
เอาไว้ตรงไหนดีครับ
ค่ะ ตรงนี้ได้เลยเรียงไว้ก่อนอันนี้หนูใส่ชุดขาวรออาจารย์เลยนะ เราจะได้เป็นชุดคู่ไง
คู่อีกแล้ว
ได้ชุดคู่อาจารย์
ไอ้ฝนอีกคนหนึ่งแล้ววะจะจับกูทำผัวอยู่ทุกวันเนี่ย
แล้วอาจารย์ขอโทษนะคะอาจารย์มีเมียไหม
ไม่มีจะมีได้ยังไงกูถือศีลแปด
อาจารย์กระโถนครับ
ถือศีลแปดมีอะไรบ้างคะอาจารย์
อันนี้ของคุณเจนนี่
ถือศีลแปดรักษาพรหมจรรย์
อันนี้ของคุณเจนนี่
โอ้อาจารย์รักษาพรหมจรรย์
รักษาบ้างไหมล่ะ
โอ้อาจารย์ใช้บ่อยมากเลยอาจารย์พรหมจรรย์หนู
แนะนำให้เลิกกับผัว
ไม่ได้ค่ะ
แบ่งให้คนอื่นเข้าไปบ้างอย่ามาเก็บไว้คนเดียวเลย
อ่ะ 10 ล้านใจให้อาจารย์เบียร์เร็วอาจารย์มาแล้วเอาจริง
เห็นอยู่เห็นอยู่ไม่ต้องไปเครียดหรอกมันก็ดราม่าเป็นเรื่องปกติ
มันมีความสุขที่ได้ทำนะแต่บางทีพอมันเยอะๆเนาะก็จะมีความแบบโอ๊ย ไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ยอะไรเงี้ย
เข้าใจ ใครจะว่าเขาใครก็จะว่าเราก็ช่างเขาอย่าไปสนใจนี้ให้เป็นกำลังใจ
โอ้
แก้วกระโถนเอาไว้ตีปากไอ้พวกดราม่าเยอะ โอ้ยกระโถนจริงเราเอามาวะ
เออ
กระโถนจริงเอามานี่ครับ
ก็เอากระโถนลงมาด้วยเอามาอยู่อันนี้แก้วกระโถน
ว้ายสวยจังเลยอ่ะขออนุญาต
อันนี้จะทำขายแต่ไม่มีขายแล้วนะหมดแล้ว
อุ้ยแกแก้วกระโถนสวยมากอาจารย์มาให้
อันนี้เอามาให้
นี่อาจารย์บอกว่าเอาไว้ตีปากคนดราม่าอาจารย์บอกนะเจนนี่ไม่ได้บอก อาจารย์บอกอุ้ยจะแสนคนดูแล้ว10 ล้านใจเปิดการมองเห็นให้อาจารย์เบียร์หน่อยเร็วแล้วนี่อาจารย์ขายของอาจารย์หรือขายของพี่ฝน
ขายของอาจารย์
ขายอะไร
ขายของอาจารย์น้ำพริกนี่แหละอาจารย์ก็มีอยู่แค่อย่างเดียวนี่แหละพวกน้ำพริก
อาจารย์จะรอพี่ฝนก่อนหรือขายเลย
แล้วแต่ไอ้ฝนมันอยู่ไหนแล้วล่ะ
ขายเลยไหม
เดี๋ยวสักครู่นะครับอาจารย์ร้านนี้ให้ทีมงานครับ
แต่ขายเลยก็ได้แล้วของฝนอันนี้ให้ทีมงาน ให้แฟนก็ได้แฟนกับคุณอะไรนะคุณอะไร
ได้ขายเลยได้ไหมเพราะว่าบ่าย 2 กว่าแล้ว
ได้คุณที่อะไรมาที่เราอยู่กับเราชื่ออะไรนะที่เป็นหมูกระทะอะไรอ่ะภูมิมาหรือเปล่า
มาวันนี้แต่ว่าเดี๋ยวไปบรรยายแป๊บนึง
อ๋ออันนี้เอามาฝากเขาด้วยแล้วก็ฝากแฟนเราด้วย
ช่วงนี้ คิวฮอต คิวฮอตกันไม่ไหว
ทำไมพวกเราทีมคิวฮอตกันจังเลย
ใช่ขอข้าวสวยนะอาจารย์อยากอะไรในบ้านหรือข้างนอก
แล้วแต่เลยเอาที่เราสะดวก
วันนี้แบบชิวๆเรียกคนดูข้างนอกก่อนเนาะ
ได้เลย
จะได้ปรับเปลี่ยนมุม
ได้เลย
ขอข้าวสวยหน่อย
จะยืนกินตรงนี้เลยเหรอ
เนาะ ทุกอย่างเลียวมากค่ะอาจารย์ไม่มีอะไรเตรียมพร้อม
นี่มันมีน้ำพุหน้าบ้านด้วยนะมึง
มีค่ะ เอ้ยน้ำพริกตาแดงมีรสเดียว
<laughs> มีตาแดง มีทุกรส ตาแดงวันนี้ที่จะขายจะมีตาแดงปลาร้าปลาทูสี่น้ำพริกที่จะขายวันนี้
ตาแดงปลาย่างปลาร้าปลาทู
ถูกต้อง
โอ้โหเดี๋ยวหนูให้พี่ทีมงานหยิบให้อะไรอร่อยสุด
ที่จะขายวันนี้ อร่อยทุกอัน ไม่มีอะไรอร่อยสุดเลยอร่อยสุดทุกอันมีดราม่าเรื่องอะไรบ้างวะวันนี้กูก็ตามไม่ทันเหมือนกัน
ดราม่าก็คือ เหมือนล่าสุดอ่ะหนูไม่ได้มีปัญหากับคนที่มาไลฟ์แต่ว่าเมื่อคืนหนูนับออเดอร์ของพี่ณวัฒน์ผิด แล้วคนก็เหมือนมาด่าหนูว่าหนูแบบ
อืม
รีบนับรีบจะเอาแต่เงินอะไรเงี้ยคือมันเป็นการแสดงเพื่อ
อืม
entertain อ่ะอาจารย์เข้าใจไหมเรื่องเงินอ่ะจะจ่ายหนูยังไงก็ได้อยู่แล้วเพราะมันมหาศาลแล้วตอนเนี้ย
อืม อืม อืมอืม อืม
แต่ว่าพอว่ามันดราม่าหนูก็นอยอีกแล้วเพราะว่ามัน
ชีวิตพวกมึงไม่เคยผิดพลาดกันเลยไม่เคยดราม่า ชีวิตไม่เคยทำคอนเทนต์และที่มึงตัดคลิปคนอื่นไปลงเอา engage กันนี่ไม่เคยมีเลยในชีวิตโอ้ย ชีวิตอยู่บนความสุจริต
ค่ะ
แต่ดัดจริตมากกว่าสุจริต
อืม
หัดมีสตินิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะยังไม่จับเวลาเลยจะล้านเลยของอาจารย์ งงมาก
<laughs> แล้วประเด็นคือของว่าน้อยด้วยนะประเด็น
อืม
โรงงานโทรบอกว่าอาจารย์ใจเย็นนะผลิตไม่ทัน
อาจารย์แต่อาจารย์นั่งใกล้ผู้หญิงได้ใช่ไหม
ได้นะ
แก ฉันกินข้าวยั่วอาจารย์อย่างนี้หรอ
กินอย่างนี้แหละกินได้
ตะกร้าอาจารย์เบียร์มีหรือยังคะ ยัง อ่ะขอได้เลยทีมงาน
ตะกร้า
เราเรียวๆกันอย่างนี้แหละ
ต้องให้พี่สาวใช่ไหมเดี๋ยวพี่ส่งแป๊บหนึ่งใช่เรานะครับ แป๊บหนึ่ง
คุณ อันนี้ค่ะสี่อัน
นี่สี่อันครบแล้ว
อาจารย์บอกหน่อยว่าอะไรดียังไงเดี๋ยวหนูแกะแป๊บนึงดึงตะกร้าแป๊บนึงค่ะ บอกหน่อยว่าอะไรดียังไง
สวัสดีทุกคนจ้ามาแล้วเข้ามาเคาะจอเคาะใจก่อนเลยอันดับแรก
พี่ อันนี้หมู
มีหมูเรากินหมูได้
เอาตะกร้าให้พี่ ตะกร้าสินค้า
ระหว่างนี้คุณเจนนี่กินก่อนของอร่อยทุกอย่าง
โอ้โห
แดกอะไรก็อร่อยจ้ะ
โอ้ย การกำลังการกินเลยค่ะอันนี้กินได้เลยเหรอคะ
<laughs> กินได้เลยทอดแล้ว หมูทอดทอดแล้วแต่วันนี้ไม่ได้เอามาขายเพราะว่าทอดไม่ทัน
โอ้ยเสียดายเนาะรอบหน้านะอาจารย์
เสียดาย รอบหน้าเหรอ
งั้นหนูให้อาจารย์มาวันนี้
วันนี้ขายกระปุกลาก็จัดเซต4กระปุกจะเหลือแค่340 บาทจากปกติ90ก็จะตกแค่85 บาท
ไม่ถูก
เหลือแค่85 บาทน้ำพริกถือว่าถูกมากปกติน้ำพริกราคาอาจารย์ก็ถูกอยู่แล้ว ราคาใช้ได้อยู่แล้วเพราะว่ากระปุกหนึ่งจะ250 กรัม
อาจารย์เพิ่งปัก1วิ999บวกแล้วก็อาจารย์ FC หนูกดได้แค่310 บาท
โอ้ได้ถูกบางส่วนลดอีกใครเป็น FC เจเนียกดเลยตอนนี้กดเลยกดเลย
ขอบคุณครับ
ช่วยกันกดซื้อในตะกร้านะจ๊ะทุกคน
อุ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อาจารย์ครับน้ำ
อร่อยมาก
น้ำใคร
น้ำอาจารย์
อาจารย์ครับขอบคุณมาก
อันนี้ขยะใช่ไหม <laughs>
อะไร โอ้ยทุกคนอย่ายอดนิ่งนะอาจารย์เบียร์มานะมึงโอ้ยมาแล้วมาแล้ว อาจารย์ไม่กินค่ะ
ไม่กินจ้า ไม่ใช่กูแดกข้าวซะแล้ว
โอ้ยอาจารย์มาดีใจจัง มีเรื่อง
ขอบคุณมากเลยอุตส่าห์เข้าไปเรียกอาจารย์ในไลฟ์สด
เออ
กูไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยว่าจะเข้าไปหา
อาจารย์ มีโอกาสได้คุยไงดีใจค่ะ
ไม่คิดเลยเหรอ
เหนื่อยจนท้ออยากทำ
มึงจะเหนื่อยอะไรดราม่ามึงมีทั้งชีวิตจะมาเหนื่อยอะไรเวลานี้ทำไมไม่เหนื่อยแต่ตอนนู้น รีบเหนื่อยอะไรนักหนาทำมาหาแดกไปก่อนจ้าเวลาดราม่าแล้วมึงขายได้ขายดีขายจำขนาดนี้ไม่จะดราม่าดราม่าไปเลยโอ้ยจะมาอ่อนแออะไรเวลานี้สู้อย่างเดียวจะปาเข้าไปกระโถนกูนะคุยเข้าไปเดี๋ยวมึงขายได้จะไปกลัวหาอะไรสันขวาง แดกๆเข้าไปเนี่ยกินเข้าไปเดี๋ยวขายได้ขายดีเลิกดราม่าชีวิตอยู่กับดราม่านี่แหละทุกวันนี้เราดราม่ากันเป็นเรื่องปกติกูยังดราม่าเลยก็ยังรอดมาได้ทุกครั้ง
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
เนี่ยเส้นเสียงกูอักเสบกูยังสู้แทบตายแดกเข้าไปเดี๋ยวก็ชนะเชื่อกูเถอะ
ค่ะอาจารย์
เวลาดราม่าก็กิน
ค่ะ
เหนื่อยก็พักแค่นั้นแหละไม่ต้องคิดเยอะ
ค่ะ
ซีเรียสอะไรดราม่าคนมันก็ดราม่าไปเรื่อย
ค่ะอาจารย์
มีดราม่าเรื่องอะไรบ้างวะวันนี้กูก็ตามไม่ทันเหมือนกัน
ดราม่าก็คือ เหมือนล่าสุดอ่ะหนูไม่ได้มีปัญหากับคนที่มาไลฟ์แต่ว่าเมื่อคืนหนูนับออเดอร์ของพี่ณวัฒน์ผิด แล้วคนก็เหมือนมาด่าหนูว่าหนูแบบ
อืม
รีบนับรีบจะเอาแต่เงินอะไรเงี้ยคือมันเป็นการแสดงเพื่อ
อืม
entertain อ่ะอาจารย์เข้าใจไหมเรื่องเงินอ่ะจะจ่ายหนูยังไงก็ได้อยู่แล้วเพราะมันมหาศาลแล้วตอนเนี้ย
อื ม อืมอืม อืม
แต่ว่าพอว่ามันดราม่าหนูก็นอยอีกแล้วเพราะว่ามัน
ชีวิตพวกมึงไม่เคยผิดพลาดกันเลยไม่เคยดราม่า ชีวิตไม่เคยทำคอนเทนต์และที่มึงตัดคลิปคนอื่นไปลงเอา engage กันนี้ไม่เคยมีเลยในชีวิตโอ้ย ชีวิตอยู่บนความสุจริต
ค่ะ
แต่ดัดจริตมากกว่าสุจริต
อืม
หัดมีสตินิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะยังไม่จับเวลาเลยจะล้านเลยค่ะอาจารย์ งงมาก
<laughs> แล้วประเด็นคือของว่าน้อยด้วยนะประเด็น
อืม
โรงงานโทรบอกว่าอาจารย์ใจเย็นนะผลิตไม่ทัน
อาจารย์แต่อาจารย์นั่งใกล้ผู้หญิงได้ใช่ไหม
ได้นั่งได้ไอ้ฝนมันยังเบียดกูเลย
อ๋อ
แทบจะซุกหำกูอยู่แล้วทุกวันเนี้ย
ว้ายอาจารย์
โอ้ยแต่ละอย่างแต่ละอย่างมันทำมากูจับกูทำผัวอย่างเงี้ย นี่ดีนะมันไม่รู้ไปหลงอยู่ตรงไหนเนี่ยยังหาไม่เจอมันมาพร้อมกับกูเมื่อเช้าไปจะไปบรรยายที่เรือนจำมีนบุรีมา
ค่ะ
และไอ้ฝนเนี่ยมันเขาอยากไปด้วยเขาอยากเข้าไปดูบรรยากาศผู้ชายในเรือนจำว่ามันเป็นยังไง
ไปดูพี่เสกครับ
อ๋อ
ไปดูพี่เสกโลโซ
ครับ
อาจารย์จะไปบรรยายมาวันนี้ไปเจอพี่เสกโลโซมา
อ๋อ วันนี้เหรอคะ
วันนี้เลยเนี่ยที่เมืองมีนบุรี ไอ้เขาก็มันก็พี่เสกโลโซเดินผ่านหน้าอาจารย์
เป็นกลิ่นที่เด็กชอบนะคะ อาจารย์เอาไปนั่งบีบล้างมือที่หน้าอะไรอาจารย์ได้ ทำอะไรกับมันก็ได้
มึงใช้กูซะแล้วนะเนี่ย
โอ้ยขอโทษค่ะขอโทษ เดี๋ยวให้คิวอาจารย์ด่วนเลยค่ะไม่อาจารย์พอมันมีผู้ใหญ่ที่ให้คำปรึกษาได้ดีเช่นอาจารย์ที่แบบคนที่บรรลุไปแล้วอ่ะมันทำให้หนูแบบฮิวขึ้นอาจารย์
บรรลุหรือทะลุเอาดีๆนะ
ทะลุไปแล้วอ่ะ
มึงจะทะลุไปแล้วเลยนะ
ใช่
ยอดขายทะลุไปแล้ว
พี่น้อยให้คนดูไลน์ใกล้ๆ สวยจริง
มีสองตัวนะคะ
อาจารย์มาแป๊บเดียวนะทุกคนเดี๋ยวอาจารย์กลับแล้ว ถ้าอยากให้อาจารย์มาอีกก็คือกดของอาจารย์เยอะๆเป็นอาบน้ำได้แล้วก็ถูตัวสระผมได้หมดเลย
กล่องดินสอ อ๋อนึกว่าชุดนี้
ไม่ใช่ ขอหน่อยค่ะครีมอาบน้ำ
ได้ครับคุณแม่
แล้วก็เหมือนซื้อลิขสิทธิ์คิตตี้กับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ชินนามอน
ขอโทษนะครับ
มันเป็นลิขสิทธิ์ต่างประเทศที่เราต้องจ่ายค่ะคือค่าสินค้าก็แพงแล้วจ่ายค่าลิขสิทธิ์อีกเพราะว่าอยากให้มันปังค่ะอาจารย์ของกินมาเยอะๆเลยนะ
อ๋อ อ๋อ ได้เลยเดี๋ยวเตรียมตัว
หนูเอาของกินของอาจารย์ก่อนเลยเพราะว่าของอาจารย์อร่อยอ่ะ
ได้ขอบคุณมากเลย
นี่วันนี้ถ้าพี่ง่วงนะหยิบมะม่วงอาจารย์มาเลย
นี่มะม่วงสับปะรดเดี๋ยวทิ้งไว้ให้เลย
ไม่มีขายนะแต่ว่าอร่อยจริง
ไม่มีขายตอนนี้สับปะรดหมดเกลี้ยง
ได้
ไม่เหลือเลย
หยิบมาเลยค่ะป้าน้อย นี่ทุกคนจะบอกว่าอันนี้เป็นครีมอาบน้ำของยูจินสระผมได้อาบน้ำได้นะคะแล้วก็เมื่อคืนขายไปแล้ว
ได้จ้ะได้
3,000 ชุด
โอ
แต่วันนี้ขอปล่อยอีกสัก
้
3,000 ชุดก็คือปล่อยกันได้แค่น้อยๆนะคะเพราะว่าแพ็คไม่ทันเหมือนกันตอนนี้ที่โกดังหนูวุ่นวายมาก
<laughs>
โกดังพันตะกร้าแต่ว่าคิดอาจารย์แค่ 5,000 ลดอาจารย์100,000ลด
มันขึ้นอยู่ในตะกร้าผ้าเรา
เอาออกได้เลย
100,000 นะคะอาจารย์
อ๋อเอาออกได้เลยเอา
ฮะ
ลดให้อาจารย์ 100,000
ออกได้เลยครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยอนุโมทนาสาธุด้วย
ทั้งหมดเนี่ยมันคือ
จ้ะจ้ะจ้ะ
350,000หนูเอาอาจารย์ 250,000
โอ้ขอบคุณมากเลยอนุโมทนาเขาเอาแค่250,000 อนุโมทนาด้วยจ้าสาธุอนุโมทนาด้วยจ้า
สาธุด้วยนะครับสาธุครับ สาธุครับสาธุ
ขอบคุณ
ไป
ครับ
มากๆ
สู้ๆ
สาธุ
เลยลดให้100,000ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ค่ะไป ไม่ได้เนี่ยแม่อยู่กับอาจารย์เนี่ย อาจารย์ใจดีนะหนูอยากอยู่กับอาจารย์ไหม
มันยังไม่ดังด้วยซ้ำอาจารย์เนี่ยยังไม่ดัง
ใช่
อาจารย์แกเป็นฟัน
อาจารย์ใช้จิตแปลงได้ใจสันดานมึงใช้กูปากเหม็นอมขี้มาพูดกับมึงหรือไงล่ะ
เออ
แต่มันหน้ากระโถนตีปากมันก็พูดมาได้ถามอะไรไม่คิดสันขวาน
ขึ้นตะกร้าสองพี่ฝนขอตะกร้าสองนะเจนี่
ได้ค่ะ
เจนี่พี่ฝนไปเรื่อยๆเลยได้ไหม
อันนี้ก่อน5 นาที
อันนี้ก่อน5 นาทีแล้วตะกร้าต่อไป
ใช่แล้วก็อันนี้คือยังไม่เอาลง
โอเคอันนี้ยังไม่เอาลงพี่จะขอขาย5 นาที
เบียร์
มาบอกกูนี่เดี๋ยวกูมาด่ามันให้
ขอบคุณค่ะ
มันทำมาหาแดกช่วยเหลือคนอื่นบ้างอย่างน้อยเราก็ทำบุญใช่ไหมล่ะ
อาจารย์ไลฟ์มา8 วันนะรวมวันนี้หนูทำบุญไปทั้งหมด19 ล้านค่ะ
เห็นไหมอนุโมทนาด้วยจ้ะอนุโมทนาสาธุด้วยหัดอนุโมทนาและยินดีกับเขาหน่อย
รถ ambulance 6 คัน
รถ ambulance 6 คัน
มูลนิธิ10 ที่
มูลนิธิ10 ที่
ช่วยน่านช่วยพี่บุ๋มปนัดดาแล้วก็ไปเหมาตลาด
พวกน้ำท่วมใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ไปเหมาตลาดนัดก็คือเกือบแบบ 4-5 ล้านแล้ว
เนี่ยได้บอกเขาบ้างไหมเนี่ย
บอกบ้างไม่บอกบ้างมันไม่ว่างอาจารย์
ไม่ว่า
ใช่ค่ะ
เขาได้รายได้มาเขาก็เอาไปทำบุญเอาไปทำประโยชน์ให้กับสังคมมูลนิธิเพราะฉะนั้นเราก็ช่วยอนุโมทนาเขาแล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดที่สุดที่เขาอะไรนะเท่าที่เขาจะสามารถทำได้อย่างน้อยก็เกิดประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
ด่าให้มันน้อยๆหน่อยเวลาคนอื่นดีต้องยินดีกับเขา เวลาคนอื่นไม่ดีก็เฉยๆไว้แต่เวลาดีหัดยินดีกันบ้างมันจะได้เกิดประโยชน์กับคนหมู่มาก
โอ้ยหนูดีใจที่อาจารย์มาเป็นคนแรกอ่ะมันทำให้วันนี้หนูมีแรงอ่ะ
มีแรงสู้ไป
ตอนแต่งหน้าเป็นหมาเลยนะ
<laughs> มึงคิดว่าตอนนี้มึงพ้นจากความเป็นหมาแล้วเหรอ
ยัง
ได้7,000ครับ
หมดไปแล้วค่ะ
อ๋อได้ถึง 7,000ไม่เป็นไรหมดเวลา
หมดไปนานไม่เวลาไม่หมด
อ๋ออ๋อ
เอาเวลายังไม่หมดเหรอ
ของหมดไปนานแล้ว
ของหมดไปแล้วเมื่อกี้นี้นี่หมดอีกแล้ว
พี่เติม
ได้อีก500ครับ
วันไหน500อีก 500นะ
ยังทันมา 500ใจกับอาจารย์จริงๆอ่ะ ถ้าเอาตามจริงเลยวันที่วันนี้ควรจะต้องมีอ่ะ10,000 บ้าน
โอเคขอบคุณครับ
ครับพี่
10,000 ออเดอร์ แล้วความเป็นจริงยอดขายที่อาจารย์จะสามารถทำได้วันนี้ประมาณ3.6 ล้าน ถ้าทำทุกอย่างทันแต่ปรากฏว่า โรงงานมา confirm กับอาจารย์ก่อนหน้าไลฟ์สดแค่ประมาณ ไม่ถึงชั่วโมงอะว่าได้แค่นี้ อาจารย์ก็เลยอ่ะต้องจำใจแค่นี้ ไม่งั้นปัญหาจะเกิดตามมา ช่วยแพ็คใครว่างพรุ่งนี้มาช่วยกูแพ็คที่บ้านหน่อยนะ
โอเคจ้ะ
กูขอล่ะ
นอนนี่นะวันนี้อ่ะ
ใครว่างกูอยากได้อาสาสมัครมาแพ็คของมากเลย 7,000 ออเดอร์กูตาย
กินคนหน่อย
กูตายใครว่างมานะ FC กูใครว่างมาช่วยกูหน่อยเถอะ กูขอร้องละ เมตตากูเถอะ
ไปค่ะมีคนมาเยอะเลยเนี่ย
ฝากหน่อยบ้านกูนะพิมพ์ใน Google Map ว่าบ้านคนตื่นธรรม พิมพ์ใน Google Map ว่าบ้านคนตื่นธรรม บ้านคนตื่นธรรม มีค่าจ้างไหมไม่มีจะมีข้าวเลี้ยง แล้วคุณเจนนี่อ่ะ ลดให้อาจารย์ เหลือแค่ 250,000 บาท ขอบคุณคุณเจนนี่มากเลยที่อุตส่าห์ ช่วยลดราคาสินค้าให้ ไม่ใช่ลดราคาสินค้าลดราคารีวิว ลดราคาให้จาก 350,000 ก็เท่ากับว่าอาจารย์ต้องจ่ายคุณเจนนี่ 350,000 350,000 แต่อาจารย์จ่ายจริงแค่
200,000
250,000เขาลด100,000คุณเจนนี่ลดได้100,000ฝากอุดหนุนสินค้าในตะกร้าด้วยใจ ยังกดซื้อได้ นี่คนดูกับหมื่นกว่าเห็นไหมกลับมาจากเจนนี่
ครับ
ไม่ได้แล้วจ้ะเพราะกูรับออเดอร์หมดแล้ว
เก็บเงิน
มีคนยกเลิกไป
300
7,000 ออเดอร์ยกเลิกไป350ออเดอร์ เห็นไหมขนาดกูไม่เก็บปลายทางยังมีคนยกเลิกมึงดูแล้วกัน
ใช่
มึงดูสันดาน มึงดูสันดานขนาดกูไม่เปิดปลายทางนะ ยังยกเลิกออเดอร์ แล้วกูเนี่ยสั่งลูกศิษย์กูเลยว่าแอดมิน รับออเดอร์เลยมันจะได้ยกเลิกไม่ได้ เนี่ยมันกดยกเลิก ไปมันกดรับออเดอร์พอเวลากดรับออเดอร์เสร็จปุ๊บ มันมีบางคนในระหว่างจังหวะกดรับออเดอร์มันกดยกเลิกทัน ที่เหลือไม่ทันจ้ะ ไม่ทัน จุกๆไปจ้ะบอกเลย ลูกศิษย์กูทุกคน พรุ่งนี้เดินทางมาเจอกันที่บ้านกูจ้ะ
ได้ ได้ครับ
โรงงานนรกเปิด พรุ่งนี้มาช่วยกูแพ็คจ้ะกูอยากได้คนสัก100 คน พรุ่งนี้มาช่วยกูแพ็คของ ฝากด้วยจ้ะ วันนี้ขายได้2 ล้าน 2 ล้าน 2
เย้
2 ล้าน 2 2 ล้าน 2
6,000 กว่าออเดอร์ครับ
7,000 กว่า
7,000ใช่ไหมครับขึ้นมาแล้วครับ
7,000 7,000 ออเดอร์2 ล้าน 2